การชุมนุมประท้วงการก่อการร้าย นะครับการเคลื่อนไหวทางการเมืองสังคมเศรษฐกิจการเมืองกำลังเกิดขึ้นในระหว่างที่โควิด สิบเก้า กำลังแพร่ระบาดอย่างหนัก เหตุการณ์นี้หนักขึ้นหลังจากวันที่ สิบสอง สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เอกอัครราชทูตนะครับที่อยู่ในประเทศอังกฤษ ต้องทำการชี้แจงหนังสือพิมพ์ The Financial Times นะครับเกิดขึ้นหลังจากที่เกิดความเข้าใจผิด และเป็นการให้ข่าว ในเชิงต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับมีเป้าหมายเพื่อให้เกิดการชุมนุมในกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อให้ล้มล้างและเปลี่ยนแปลงการปกครอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง <coughs> YouTube นะฮะ รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจที่จะนำเสนอวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ ที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย นะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับปรากฏการณ์วันนี้นะครับทางเกาหลีใต้พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ต่ำสุดในรอบ สาม สัปดาห์นะครับอย่างหลังมีการยกระดับ สกัดการติดโควิดในระลอกที่สอง นะครับทางเกาหลีใต้รายงานว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า <coughs> รายใหม่นะครับ รายวันน้อยสุดในรอบ สาม สัปดาห์นะครับและยังคงต่ำกว่า สองร้อย คน นะครับเป็นวันที่ สี่ ติดต่อกันหลังยกระดับมาตรฐานความเข้มข้น สกัดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในระลอกที่สอง ศูนย์ควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของเกาหลีใต้รายงานผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คนในช่วง สอง ชั่วโมง นะครับจนถึงเที่ยงนะครับวันเสาร์ ลดลงจากระดับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด คน หนึ่ง วันก่อนหน้านี้นี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่อินเดียปรากฏว่าสุดอ่วมเลยนะครับ ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในอินเดียเนี่ยแพร่ระบาดใหม่กว่า เก้าหมื่น คนนะครับสะสมทะลุ สี่จุดสอง ล้านคนแซงนะครับบราซิลขึ้นเป็นอันดับสองของโลก สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าอินเดียพุ่งแซงบราซิลนะครับกลายเป็นชาติผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่สูงเป็นอันดับที่สองของโลก รองจากสหรัฐอเมริกา นะครับขณะที่ทางการนะฮะเดินหน้าเปิดรถไฟฟ้านะครับใต้ดิน สายหลักอีกครั้งเพื่อฟื้นฟูสภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่จากโควิด สิบเก้า แดนประตะกลายเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ที่รุนแรงเป็นอันดับต้นๆนะครับในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาขณะที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มสูงขึ้นแต่ ยี่สิบเจ็ด ล้านคน และก็มีผู้เสียชีวิตนะครับ กว่า แปดแสนแปดหมื่น ราย ฝรั่งเศส อิสราเอลนะครับออสเตรเลียเป็นหนึ่งนะครับในหลายประเทศที่ต้องหวนกลับมาใช้มาตรการล็อกดาวน์บางส่วน หลังจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับใหม่กลับเข้ามาสูงขึ้นอีก จนเป็นที่น่ากังวล กระทรวงสาธารณสุขอินเดียยืนยันว่าผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะทั้งสิ้น เก้าหมื่น กับ แปดร้อยสอง คนในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำให้เคสใหม่สะสมขยับขึ้นอยู่ที่ สี่จุดสอง ล้านคนกลายเป็นอันดับสองของโลกนะครับรองจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ หกจุดสองห้า ล้านคนนะครับอย่างไรก็ตาม สภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่จากมาตรการนะครับจำกัดการเดินทางที่บังคับใช้มานานหลายเดือนทำให้อินเดียยอมเสี่ยงที่จะ เดินหน้าฟื้นฟูประเทศกลับเข้าสู่สภาวะปกติระบบรถไฟใต้ดินในกรุงนิวเดลีซึ่งถูกปิดไป ห้า เดือน กลับมาใช้บริการได้อีกครั้งขณะที่อีก สิบสอง เมืองนะครับเริ่ม ปิดเปิดบริการรถไฟใต้ดินบางส่วนเช่นกัน นะครับผู้โดยสารทุกคนต้องปฏิบัติตามมาตรการการควบคุมอย่างเข้มงวดทั้งการสวม หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างทางสังคมและการผ่านการตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าให้บริการ นะครับโควิด สิบเก้า ทั่วโลกนะครับปรากฏว่าตอนนี้ทะลุ ยี่สิบเจ็ด ล้านเข้าไปแล้วนะครับ จะ ยี่สิบแปด ล้านเข้าไปแล้วนะไปกันเยอะมาก นะครับก็ปรากฏว่าคนเสียชีวิตนะครับในสหรัฐอเมริการังอันดับหนึ่ง หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน รายตามมาด้วยบราซิล หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน รายแล้วก็อินเดีย เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ราย นะครับสถานการณ์ยุโรปน่าเป็นห่วงอีกครั้งนะครับโดยอังกฤษมีผู้ติดเชื้ออยู่ สามพัน คนนับเป็นตัวเลขที่สูงนะครับตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับนี่ก็คงเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะ เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนี้พม่าก็มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นับพันราย นะครับในขณะที่ประเทศไทยเจอหนึ่งรายก็สามารถทำการสกัดกั้นได้เป็นที่เรียบร้อย สถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังคงหนักนะครับผมเรียนท่านผู้ชมว่าเรียนหุ้นส่วนนะ มันจะหยุดจนกว่าวัคซีนจะมีถ้าวัคซีนไม่มีวัคซีนไม่มาโควิด สิบเก้า ยังอีกยาวองค์การอนามัยโลกประเมินว่า เรื่องของวัคซีนนั้นจะใช้ได้จริงจังและสามารถควบคุมได้ก็คงประมาณกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างไรก็ตามนะครับทั้งอังกฤษทั้งสหรัฐอเมริกาทั้งจีนและก็รัสเซียประกาศจะนำวัคซีนมาเริ่มใช้ นะครับฉีดให้กับประชาชนทั่วไปถึงแม้ว่าจะไม่ผ่าน นะครับระยะที่สามคือมีการทดลองในคนหมู่มากก็ตามซึ่งถ้ามีการทดลองในคนหมู่มากต้องยาวไปนู่นฮะ ก็กลางปีนู่นแต่ที่ชัวร์ๆกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปเนี่ยถึงจะชัวร์ตอนนี้ก็ต้องทำเป็นการเร่งด่วนอินเดียที่ทรุดลงนะครับเพราะว่าหลักที่เขาใช้เนี่ยใช้หลักทางการแพทย์ นะครับมาต่อสู้กับโควิด สิบเก้า แต่ตรงข้ามกันนะครับการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ที่ประเทศไทยสามารถแก้ไขได้ ใช้หลักการบริหารในสถานการณ์วิกฤต พอใช้หลักการบริหารในสถานการณ์วิกฤตจึงส่งผลทำให้การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า จึงไม่เกิดการแพร่ระบาดขึ้นนั่นหมายความว่าโควิด สิบเก้า จะอยู่กับเราอีกนานนะมันจะส่งผลต่อสภาวะเศรษฐกิจสังคมแล้วก็การเมืองภายในประเทศนั้นๆไปด้วย ในขณะที่ไต้ฝุ่นไห่เซินรุกเข้าหาเกาหลีใต้นะครับหลังถล่มญี่ปุ่นจนต้องแจ้งอพยพหลายล้านคน ไต้ฝุ่นไห่เซินนะครับรุกคืบเข้าเกาหลีใต้หลังซัดถล่มทางใต้ของญี่ปุ่นด้วยลม แรงและฝนหนักกระตุ้นให้ออกคำเตือนอพยพครอบคลุมชาวบ้านหลายล้านคนอย่างไรก็ตามเบื้องต้นยังไม่มีรายงานของผู้เสียชีวิตจากการประเมินเบื้องต้นเบื้องต้นนะบ่งชี้ว่าพายุก่อให้เกิดความเสียหาย น้อยกว่าที่กังวลแม่แม้บ้านเรือนประชาชนหลายแสนหลังคาเรือนต้องอยู่โดยไม่มีไฟฟ้าใช้เกือบทั่วทั้งเกาะคิวชูนะครับในภาคใต้ของญี่ปุ่น นะครับ ไต้ฝุ่นไหเซินซึ่งเพิ่งจัดอยู่ในฐานะ พายุที่รุนแรงและก็มีขนาดใหญ่อยู่ห่างจากเกาะนะครับสึชิมะ ไปทางเหนือราวๆประมาณสามสิบกิโลเมตร โดยแม้มันอ่อนกำลังลงเมื่อไม่เมื่อคืนที่ผ่านมาแต่ยังคงมีลมกรรโชกแรงถึงสองร้อยสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมง ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงเกิดขึ้นนะฮะรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองกำลังเกิดขึ้นในหลายๆประเทศ ล่าสุดที่มาลีก็มีการปฏิวัติเกิดขึ้นมีการยึดอำนาจ ประธานของมาลีต้องเพ่นออกนอกประเทศมุ่งหน้าสู่ดูไบอ้างว่าป่วยก่อนหน้านี้ชินโซอาเบะ นายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นก็ประกาศลาออกนะครับอ้างว่าป่วยเช่นกันก่อนหน้านี้อีกนะฮะก็นายกรัฐมนตรี นะครับของสิงคโปร์ ก็ประกาศลาออกฮะ ลีเซียนลุงสุดท้ายก็จัดให้มีการเลือกตั้งกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกรอบแต่ก็ด้วยความยากลำบากตอนนี้ ในขณะที่ผู้นำอังกฤษขีดเส้นตายบรรลุข้อตกลงความสัมพันธ์ อี ยู นะครับหลัง Brexit ภายใน สิบห้า ตุลาคมนี้ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่านายกรัฐมนตรีบอริสจอนสัน แห่งอังกฤษนะฮะขีดเส้นตายการเจรจาความสัมพันธ์หลัง Brexit กับสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ที่ลุล่วงภายในระยะเวลา สิบห้า ตุลาคมและย้ำว่าอังกฤษไม่กลัวความสับสนอลหม่านที่เกิดขึ้น หากท้ายที่สุดแล้วทั้งสองฝ่ายไม่สามารถตกลงกันได้ อังกฤษและ อี ยู เปิดเวทีเจรจารอบที่ แปด ในสัปดาห์นี้ ในกรุงลอนดอนโดยทั้งสองฝ่ายยังคงใช้วาจาแข็งกร้าว จนนำไปสู่การกล่าวหาซึ่งกันและกันว่าไม่ยอมประนีประนอมและใช้กลยุทธ์ผลักดันสถานการณ์ใกล้ถึงจุดอันตราย สำนักนายกรัฐมนตรีของอังกฤษได้มีการเปิดเผยการแถลงการของบริสจอนสันว่าจำเป็นต้องตกลงกับ มิตรสหายในยุโรปให้ได้ก่อนในการประชุมคณะมนตรีนะครับยุโรปในวันที่ สิบห้า ตุลาคมเพื่อให้ ข้อตกลงมีผลบังคับใช้ในช่วงสิ้นปี ดังนั้นมันไม่มีประโยชน์ที่คิดไปไกลอีก ถ้าเราตกลงกันไม่สำเร็จผมก็ไม่เห็นโอกาสในการทำข้อตกลงการค้าเสรีนะครับหรือ เอฟ ที เอ ระหว่างเราอีกต่อไปซึ่งที่ผ่านมาในฝั่งของ ราชอาณาจักรของอังกฤษนะมีข้อตกลงกับ อี ยู หรือสิทธิพิเศษทางการค้าหรือ เอฟ ที เอ แต่กล่าวนี้พออังกฤษ Brexit ออกมานะครับส่งผลทำให้สิทธิพิเศษต่างๆนั้นมีการยกเลิกตอนนี้ก็จะมีการเจรจากันเกิดขึ้น ในขณะที่สุดอึ้งฮะหลานสาวบินลาดินประกาศตัวเป็น เอฟ ซี ของทรัมป์หนุนหลังประธานาธิบเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอีกสมัยหนึ่ง นะครับเป็นที่ฮือฮาอย่างมากกับหลานสาวอดีตผู้นำเครือข่ายก่อการร้ายอัลกออิดะห์นะครับ เปิดใจ นะครับผ่านสื่อเป็นครั้งแรกว่าเป็น เอฟ ซี ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ เชียร์ให้เป็นประธานาธิบดีอีกสมัยยกเป็นผู้นำสุดเจ๋งเพียงคนเดียวที่ปกป้อง อเมริกันจากภัยก่อการร้าย นะครับนูบินลาดินวัย สามสิบสาม ปีนะครับบอกกับ New York Times ว่าผู้นำทรัมป์นี่แหละนะครับที่ปกป้องไม่ให้สหรัฐอเมริกา นะครับ เกิดโศกนาฏกรรมครั้งเลวร้ายนะครับในเหตุการณ์ สิบเอ็ด กันยายนปี สองพันหนึ่ง นะครับแล้วก็ไอซิสขยายอิทธิพลได้อย่างกว้างขวางในยุคของบารักโอบามาโจไบเดนซึ่งเป็นเหตุให้ นักรบหัวรุนแรงคลั่งไคล้นะฮะหลั่งไหลเข้าสู่ยุโรปนะครับทรัมป์แสดงให้เห็นว่าเขาต้องการปกป้องอเมริกาพวกเราทุกคนปลอดภัย จากภัยคุกคามเหล่านี้ด้วยการกำจัด ลัทธิการก่อการร้ายที่เป็นต้นต่อก่อนที่พวกเขาจะมีโอกาสเข้าทำการโจมตี หลานสาวของอุสมะบินลาดินนะได้มี การกล่าวแบบนั้นนะปัจจุบันเธอเธอชื่อว่านู เธอใช้ชีวิตอยู่ใน สวิตเซอร์แลนด์และครอบครัวของเธอใช้ตัวสะกดนามสกุลว่าบินราดิน เพื่อให้เห็นแตกต่างจากอดีตผู้นำ อัลกออิดะ เธอยอมรับว่าเป็นแฟนคลับของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และเธอบอกว่าฉันสนับสนุนทรัมป์ตั้งแต่ประกาศ เมื่อปี สองพันสิบห้า ว่าจะลงชิงตำแหน่งผู้นำสหรัฐอเมริกาฉันจะคอยติดตามเขาอยู่ห่างๆและรู้สึกรู้สึกชื่นชม ในความมุ่งมั่นของเขาเธอบอกอย่างนั้น เขาต้องได้รับการเลือกตั้งมาอีกสมัยมันคือสิ่งที่สำคัญต่ออนาคตไม่ใช่สำหรับอเมริกันเท่านั้นแต่รวมถึงอารยธรรมตะวันตกทั้งมวลนี่ก็เป็น คำพูดนะของหลานสาวอุสมะบินลาดินนะผู้ก่อการเหตุการณ์นายวันวัน นะครับเอาเครื่องบินไปชนตึกนะเวิลด์เทรดนะกลางสหรัฐอเมริกาหรือตึกแฝดในขณะที่ตำรวจกังวลนะ พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า คืนชีพใน ยี่สิบสอง รัฐนะครับพบการรวมตัวประท้วงคนแห่เที่ยววันหยุดยาว นะครับเคสผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในสหรัฐอเมริกาเพิ่มสูงขึ้น ยี่สิบสอง จาก ยี่สิบห้า รัฐ ทั่วสหรัฐอเมริกาจากการวิเคราะห์ของรอยเตอร์แนวโน้มที่น่ากังวลเรื่องของการหยุดยาวเนื่องจากวันแรงงานเป็นช่วงสุดสัปดาห์ ซึ่งเป็นปกติที่ครอบครัวจะมารวมตัวกันพร้อมหน้าและจะมีการจัดกิจกรรมปาร์ตี้เพื่อเฉลิมฉลอง สิ้นสุดฤดูร้อน หลังจากวันหยุดยาวก่อนหน้านี้กลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ผลักให้จำนวนผู้ติดเชื้อพุ่งทะยาน เช่นเดียวกับการชุมนุมประท้วงต่างๆนานา นะครับก่อนหน้านี้สามสัปดาห์ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นเพียงสามรัฐใน รัฐฮาวายอิลลินอยส์นะครับเซาท์ ดาโกตาจากรายงานของรอยเตอร์อ้างอิงนะครับการวิเคราะห์ โดยเปรียบเทียบกับเคสผู้ติดเชื้อสองสัปดาห์ก่อนหน้านี้ก็คือวันที่แปด ยี่สิบสองและยี่สิบสอง สิงหาคม ช่วงสองสัป สองสัปดาห์หลังสุดยี่สิบสองรัฐก็พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มสูงขึ้นในเวลานี้ ล้วนอยู่ในภูมิภาคที่มีประชากรไม่มากนักในตะวันตกตอนกลางและตอนใต้ของประเทศนะสหรัฐประเทศเขากว้าง นะครับแล้วก็เขาใช้หลักการบริหารทางการแพทย์เป็นสำคัญนะประเทศไหนใช้หลักการบริหารทางการแพทย์เป็นสำคัญสังเกตให้ดี การติดเชื้อโควิด สิบเก้า จะพุ่งสูงขึ้นอย่างน่ากลัวเลยทีเดียว ประชาชนนับแสนคนฮะก็ชุมนุมนอกทำเนียบรัฐบาลก็ปรากฏว่ามีการขับไล่ประธานาธิบดีเบลารุสนะครับอีกประเทศหนึ่งแล้วนะ ผู้ประท้วงนับแสนคนฮะชุมนุมประท้วง ไปยังพื้นที่ รอบนอกทำเนียบประธานาธิบดีในเมืองหลวงของเบลารุสเรียกร้องให้ผู้นำเผด็จการของประเทศลาออกจากตำแหน่ง ในขณะที่การชุมนุมขับไล่ประธานาธิบดี อเล็กซานเดอร์ลูซาเซนสโกเข้าสู่สัปดาห์ที่ห้าแล้วนะครับการประท้วงยังเกิดขึ้นในอีกหลายเมืองในทั่วเบลารุสจากการเปิดเผยของโฆษกกระทรวงการต่างประเทศนั้นไม่มีการรายงาน นะจำนวนผู้ชุมนุมนะครับแต่ อาเลส เบีย เลสกี้นะครับหัวหน้ากลุ่มสิทธิมนุษยชนฮะ เวียนนาอ้างว่า เฉพาะการชุมนุมประท้วงในกรุงมิกซ์นะครับก็มีผู้เข้าร่วมกว่า หนึ่งแสน คนแล้วฮะก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะก็ เป็นประเทศที่มีโอกาสที่จะเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นได้สูงฮะก็ชุมนุมกันไปหลายรอบแล้ว แซกรัสเซียก็ยืนยันว่าพร้อมที่จะมาให้การสนับสนุน ในขณะที่ฮ่องกงฮะนักสิทธิ มนุษยชนที่อ้างว่าเรียกร้องเสรีภาพในฮ่องกงชื่อดังถูกจับ ฐานปลุกระดมนะครับตำรวจเริ่มยิงกระสุนพริกไทยใส่ผู้ชุมนุมประท้วงที่มงก๊กนะครับสำนักข่าว เอ เอฟ พี กับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่านักเคลื่อนไหวเรียกร้องสิทธิมนุษยชนนะชักคัตชินะครับรองประธานพลังใหม่ประชาชนถูกจับ ในข้อหา พูดปลุกระดมยั่วยุไม่กี่ชั่วโมงก่อนเดินทางเดินขบวนต่อต้านกฎหมายความมั่นคงในฮ่องกง ล่าสุดมีการจับกุมผู้ประท้วงได้ไม่ต่ำกว่า สามสิบสาม คน เอ เอฟ พี รายงานว่าประธานพรรคพลังประชาชน นะครับซึ่งเป็นพรรคการเมืองเรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกงเป็นการใช้อำนาจล่าสุดในการจับกุมแกนนำปีก ฝ่ายตรงข้ามในฮ่องกง นะครับทำนะฮะซึ่งเป็นอดีตนักจัดรายการวิทยุซึ่งมีฉายาว่า Fast Beat นะครับ ถูกรวบตัวตอนเช้าที่บ้านพักของตัวเองในทางตะวันออกเฉียงเหนือของฮ่องกงโดยเจ้าที่ความมั่นคงแห่งชาติฮ่องกง แต่เขาไม่ได้ถูกจับกุมภายใต้กฎหมายความมั่นคงแหล่งข่าวของฮ่องกงมีการเปิดเผยอย่างนั้น นะครับล่าสุดในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นหนังสือพิมพ์ฮ่องกงรายงานว่าตำรวจปราบจลาจลฮ่องกง ยิงกระสุนพริกไทยในเขต มกกกและจับกุมผู้ประท้วงไปแล้ว สามสิบสาม คนในการประท้วงที่เขตเกาลูน ซึ่งตามกำหนดเดิมประชาชนฮ่องกงจะต้องเข้าคูหาเพื่อใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาเลโก้หรือสภานิติบัญญัติฮ่องกง แต่กำหนดถูกเลื่อนออกไปนะฮะฮ่องกงก็กำลังวุ่นวายหลายประเทศทั้งมาลี แล้วก็ตอนนี้ก็ฮ่องกงแล้วก็เมื่อกี้ก็อีกประเทศหนึ่งสามประเทศกำลังวุ่นวาย ในสหรัฐอเมริกาก็เช่นกัน ในขณะที่ทูตไทยฮะ ประจำลอนดอนล่อนหนังสือแล้วก็จดหมายถึงสื่อมวลชนชี้แจงถึงความเข้าใจผิดเกี่ยวกับกฎหมายบินสถาบัน เอกอัครราชทูตไทยประจำลอนดอนนะส่งหนังสือไปถึง Financial Times นะครับชี้แจงเกี่ยวกับสื่อมวลชนแห่งหนึ่งที่เผยแพร่บทความบ่งชี้ถึงความเข้าใจผิด เกี่ยวกับกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพในหนังสือที่ส่งถึงหนังสือพิมพ์ Financial Times นะครับฉบับออนไลน์ นายพิษณุนะครับสุวรรณ พิษนะครับณชัดนะครับเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนระบุว่ารู้สึกผิดหวังอย่างยิ่งต่อบทความหนึ่งในนิตยสาร Financial Times นะครับ ที่เขียนถึง พระมหากษัตริย์ของไทยโดยระบุว่าจำเป็นจะต้องออกถ้อยแถลงนี้เพื่อชี้แจงทำความเข้าใจและแก้ไขเนื้อหาผิดๆของบทความดังกล่าว นะครับคำชี้แจงของเอกอัครราชทูตระบุว่า ประการแรกคือไม่มีกฎหมายข้อใดที่ห้ามพูดถึงพระมหากษัตริย์ การพูดคุยเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมาย นะครับกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ มอบสิทธิสำหรับการปกป้องสิทธิและชื่อเสียงแก่พระมหากษัตริย์ราชินีและองค์รัชทายาท รวมทั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในแนวทางเดียวกันกับกฎหมายหมิ่นประมาทสำหรับบุคคลทั่วไป นะครับประเด็นต่อมาคือกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ นะฮะ ไม่ได้ มีเป้าหมายจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนในการแสดงความคิดเห็นอย่างมีเสรีภาพหรือความชอบธรรมด้านเสรีภาพในด้านวิชาการ หรือการถกเถียงเกี่ยวกับนะครับพระมหากษัตริย์ในสถาสถาบันสถาบันหนึ่งนะครับ ในปัจจุบันกฎหมายที่มีอยู่ในหลายประเทศในรูปแบบนี้หลากหลายและมีเป้าหมายปกป้องพระมหากษัตริย์ในขณะที่หน้าที่อันสูงสุดของสถาบันพระมหากษัตริย์คือกีดขวางไม่ให้สถาบัน แก้ต่างหรือปกป้องร้องกฎ ร้องทางกฎหมาย กับความคิดเห็นหมิ่นประมาท อย่างที่สามคือทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ปฏิบัติการอยู่ในเมืองไทยได้รับการเลือกปฏิบัติอย่างเท่าเทียมภายใต้กฎหมาย รัฐบาล กำลัง หาทางนะครับร่วมกับบรรดาสื่อสังคมออนไลน์นะครับสำหรับการจัดการเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมที่ละเมิดนะครับกฎหมายอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ และคำร้องขอ นะครับถอดถอนหรือจำกัดการเข้าถึงเนื้อหาออนไลน์ที่ผิดกฎหมายสอดคล้องกับกฎระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้องของไทย และสุดท้ายแต่ไม่สุดท้ายนะครับรัฐบาลไทย ให้ค่าอย่างสูงต่อสิทธิการแสดงออกนะครับ ในฐานะพื้นฐานของสิทธิมนุษยชนอื่นๆทั้ง มวล และในฐานะส่วนหนึ่งของเสาหลักของประชาธิปไตยของเราหนังสือนี้แจงระบุพร้อมกับลงชื่อนายพิษณุนะฮะสุวรรณชนะนะครับเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงลอนดอน นะครับตอนนี้ง่ายๆภาพรวมในสถานการณ์ของโลก นะครับคงทำให้เราเห็นว่าตอนนี้ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองกำลังเกิดขึ้นในหลายๆประเทศอย่างที่ผมยกตัวอย่างแล้วก็เรียนให้เห็นนะครับ ว่ากำลังหนัก ถึงหนักมาก การชุมนุมประท้วงการก่อการร้าย นะครับการเคลื่อนไหวทางการเมืองสังคมเศรษฐกิจการเมืองกำลังเกิดขึ้นในระหว่างที่โควิด สิบเก้า กำลังแพร่ระบาดอย่างหนัก เหตุการณ์นี้หนักขึ้นหลังจากวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เอกอัครราชทูตนะครับที่อยู่ในประเทศอังกฤษ ต้องทำการชี้แจงหนังสือพิมพ์ The Financial Times นะครับเกิดขึ้นหลังจากที่เกิดความเข้าใจผิด และเป็นการให้ข่าว ในเชิงต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับมีเป้าหมายเพื่อให้เกิดการชุมนุมในกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อให้ล้มล้างและเปลี่ยนแปลงการปกครอง นะการรับข่าวสารที่ผิดพลาดนะจึงต้องมีการชี้แจง ในภาพรวมทั่วโลกตอนนี้กำลังหนักนะครับถึงหนักมากสถานการณ์ไม่ดีขึ้นนะครับในประเทศไทยม็อบกำลังจะเริ่มต้นนะยังไม่ เข้าสู่การแตกหกแตกหักมันแค่เข้าสู่โหมดการเริ่มต้นต้องใช้เวลาอีกยาวนานฮะ การยาวนานครั้งนี้ก็ย่อมจะต้องเกิดการปะทะการต่อต้านการก่อการร้ายล่มล้อมที่นั่นที่นี่เกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นมาตลอดระยะเวลา แปดสิบห้า ปี อย่างไรก็ตามคำชี้แจง เรื่องของการ หมิ่นพระบรมเดชานุภาพหรือตามมาตรา หนึ่งสอง ไม่ได้เป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพนะครับ คำพูดอื่นใดนะครับที่พูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ตามที่เอกอัครราชทูต นะครับไทยประจำอังกฤษชี้แจงก็คือสามารถวิจารณ์ได้ตามปกติแต่ประเด็นก็คือว่าอย่าใช้การหมิ่นประมาทใส่ร้ายป้ายสี นะถ้าเรื่องจริงก็พูดไปเลยวิจารณ์มันควรจะเป็นอย่างนั้นมันควรจะเป็นอย่างนี้ได้ แต่ในประเด็นที่ว่าไปใส่ร้ายป้ายสีไม่ได้ มีความผิดตามกฎหมายฮะซึ่งกฎหมายนี้เรียกว่ามาตราหนึ่งสองซึ่งกฎหมายลักษณะดังกล่าวก็มีในหลายๆประเทศนะไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาอังกฤษ ประเทศเยอรมนีนะครับไม่ว่าจะเป็นรัสเซียไม่ว่าแม้กระทั่งประเทศคอมมิวนิสต์อย่างประเทศจีนก็มีกฎหมายคุ้มครองผู้นำเช่นกัน นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศครับเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เขาบอกพระราชาที่อยู่ในนิทานจะใส่ มงกุฎอันแสนสวยงาม แต่ว่าราชาของฉัน เวลาออกไปทำงาน มีเพียงหมวกเล็กๆแค หนึ่งใบ เขาบอกพระราชามีแต่คนรับใช้จะไปไหน ก็แสนจะสุขสบาย แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเหนื่อยล้ามามากมายลำบากเพื่อเราคนไทยทุกๆคน เขาบอกพระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหนังบนยอดปราสาทเสียดฟ้า แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้า เก้าอี้ของพระราชาคือพื้นดิน เขาบอกพระราชามาจากบนสวรรค์ได้ฟังอย่างนั้นฉันรู้มันคือความจริง เพราะว่าราชาของฉัน คือเทวดาเดินดิน ไม่เหมือนที่เคยได้ยินจากนิทาน ท่านสอนให้เราพอเพียงหาเพียงทำแต่ความดี ทรงสอนมาเจ็ดสิบปีไม่เคยเหนื่อย แต่แล้วข้อความจากฟ้า บอกว่าถึงเวลา ท่านจะต้องทรงพักผ่อนแล้ว ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา